เขาบอกตอนนี้เสือไม่แน่ใจบางสื่อบอกเป็นเสือสิ้นลายแต่เรากำลังมองเอ๊ะหรือจะเป็นเสือซ่อนเล็บรอตะปบทีเดียว
นั่นแหละฮะทั้งซ่อนเล็บซ่อนลายแหละครับแล้วก็จริงๆเสียงคุณอุ๊งอิ๊งที่พูดวันนี้นี่ผมเล่าแบบไม่เขินเลยนะผมเพิ่งคิดเมื่อวันสองวันนี้เองนะ
ว่า
นอนคิดว่าเอ๊ะท่านอุ๊งอิ๊งนี่จะ หาทางออกเรื่องนี้ยังไงที่นักร้องตามสอยเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ทำได้เนี่ยก็คือ ออกมาพูดในเชิงของความเห็นใจ
ครับ
นะครับเพราะว่าภาพลักษณ์ของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยคือเหมือนกับว่าตอนนี้อย่างอย่างที่เขาเรียกกันนะครับเป็นคอรมอเหมือนฟ้าส่งมาเกิดอะไรอย่างนี้นะคุณพ่อคอยหนุนมีแบ็คดี
ครับ
มีแต้มต่ออะไรอย่างนี้นะมันดูเหมือนบางทีทำให้คนหมั่นไส้
อ๋อ
ถ้าเผื่อตัวเองเนี่ยเหมือนกับว่าลดท่าทีลงมาหน่อยน่าจะดีวันนี้เนี่ยที่พูดเนี่ยถามคุณอ๋องนิดนึง
ครับ เออ
ดูแลเห็นใจไหมครับ
คือจริงๆผมเนี่ยเห็นใจหลายท่านด้วยนะไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะนายกอุ๊งอิ๊งนะครับ
ครับ ครับ
คือถ้าเกิดมาตรฐานยังเป็นแบบนี้ยังร้องกันแล้วก็มีสิทธิ์ถูกสอยได้แบบนี้
อืม อืม ครับ
จากนี้ไปใครตั้งรัฐบาลก็น่าเห็นใจทุกคน
ใช่ครับ
แล้วนี่ไม่ได้รวมถึงรัฐมนตรีหลายๆท่านยังไม่ทันจะได้สัมผัสเก้าอี้เลยเสียงก็มาแล้วอายุเท่าไหร่มีประสบการณ์ไหม
อืม อืม
ยังไม่ต้องรอดูผลงานบางคนก็เหมือนกับตัดสินไปแล้วแต่รอบนี้แหละครับที่จะมาคุยกันว่าแล้วนักร้องถ้าทำงานแล้วก็บอกว่าอะไรนะถ้าเป็นกระสุนคือยิงกราดไปก่อน
ใช่ อืม อืม
ต้องมีสักนัดอะพี่ก๊อฟที่โดน
ใช่ครับ บางคนเขาเรียกเหมือนกราดยิงแบบที่คุณอ๋องว่าบางคนเรียกปาหินคือมีหินเป็นกระบุงฮะปาไปก่อนปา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 เดี๋ยวโดนหัวสักอัน
ฮะ อ๋อ ครับ เออแล้วนี่แหละแล้วถ้าถ้าจะอย่างเงี้ยไม่ต้องรัฐบาลชุดนี้นะพรรคไหนขึ้นมาก็จะอยู่กันยังไงฮะ
อืม ใช่ครับเราก็มีไปคุยนอกรอบมากับทางบรรดานักร้องบางท่านที่เป็นชื่อดังเนี่ยนะก็บอกว่า
ครับ
เหมือนกับคาดการณ์เลย
อืม
ว่ารัฐบาลชุดนี้อยู่ไม่นานอายุไม่ยืนแน่นอน
นั่นไงแล้วเขาต้องมีคุยกันด้วย
อืม ครับ ครับ
ทำไมถึงมั่นใจอ่ะเอาอย่างนี้ก่อนละกันว่าอันนี้เราไปรวบรวมมาครับนักวิชาการ
อ่าครับ ทำสำรวจมาครับผม
รัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งอยู่ยาวหรืออยู่สั้นอยู่ครบวาระหรือไม่
อืม ครับในกลุ่มนี้นะครับมีทั้งนักวิชาการชื่อดังนะครับที่เป็นเซเลบนะฮะออกรายการทุกวัน
ครับ ครับ
กับนักวิชาการภูธรนะฮะที่อาจจะมีพื้นที่สื่อน้อยกว่าแต่ใกล้ชิดประชาชนมากกว่านะ
อืม ไม่ค่อยได้มีพื้นที่ครับ ครับ
ทั้งหมดนี้ไม่น่าเชื่อครับมีแค่คนเดียวเท่านั้นครับที่บอกว่าจะอยู่ครบวาระ
ฮะ
ฮะ
ทั้งทั้งที่รัฐบาลชุดนี้อะไรนะรัฐบาลรวมชาติเลยนะ
สามร้อยยี่สิบกว่าเสียง
รวมกันเลยเนี่ยนะฮะแต่มั่นใจคนเดียวอ้าวมีใครบ้างครับพี่ก๊อฟครับ
นะฮะ มีอาจารย์ธนพรคนเดียวครับนี่เห็นไหมมีเครื่องหมายถูกอยู่คนเดียว
ฮะ
นะครับก็คืออาจารย์ธนพรศรียากูลเป็นผอ.สถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายเป็นเซเลบนักวิเคราะห์การเมืองปัจจุบันนี้นะครับบอกว่าอยู่ยาว
ครับ เออ
ครบวาระแน่นอน
ครับเอาแต่ต้องบอกนะอาจารย์อาจจะฟันสวนชาวบ้านถ้าถูกก็เกิดเลยแต่ผิดซื้อปากกาใหม่แล้วรอบที่แล้วแกก็เพิ่งซื้อปากกาใหม่ไป
ครับ ไม่ฮะรอบที่แล้วแกถึงเอาปี๊บมาคลุมหัวนะ
แต่ไม่ได้แซวเฉยๆนะครับแต่ว่าเป็นท่านเดียวที่คิดว่าอยู่ครบ
ครับ มีมีอีกท่านหนึ่งแต่ว่าไม่ออกชื่อเราเลยให้ให้น้ำหนักค่อนข้างน้อยเป็นนักวิชาการอิสระจากชายแดนใต้
ครับ เพราะท่านไม่ได้เปิดหน้านะครับบางท่านก็
ครับผมอ่า
ห้าสิบ ห้าสิบอาจารย์ปณิธาน
ครับ
ห้าสิบ ห้าสิบ
อืม
ฝ่ายความมั่นคง
ห้าสิบยัง
ก็ยังประเมิน ห้าสิบ ห้าสิบ
ยังห้าสิบห้าสิบทั้งทั้งที่จริงๆแล้วฝ่ายความมั่นคงก็มีหน้าที่ค้ำรัฐบาลอยู่ด้วยนะ
ฮะ ครับเออก็อาจจะมีประเด็นหลายอย่างแต่ที่บอกว่ายังไงก็ไม่ครบ
ครับ ครับ
ก็มียืนยัน
อืม
นะครับนี่ถ้าผมไม่ผิดอาจารย์วันชาตินะครับ
ครับ
นักวิชาการอิสระนะครับอันนี้จากนิเทศศาสตร์วิทยามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่อาจารย์กมลวัฒน์แล้วก็มีแกนนำพรรคร่วม
ครับ ครับ ครับ
ยังบอกอยู่ไม่ครบอีกเหรอครับ
<laughs> บอกก็ปีเดียวปีเดียวฮะ
ปีเดียวคือเดียวนะแกนนำพรรคร่วมหลายคนบอกตอนนี้พรรคร่วมรัฐบาลไม่น่าจะพร้อมเลือกตั้ง
อืม
ประเมินปีเดียวเหรอฮะ
ครับนี่ผมบอกผมบอกชื่อไปนี่ตกใจเลยนะ
ครับ
แล้วก็มีผอ.เนชั่นโพลอาจารย์เชษฐาทรัพย์เย็นบอกว่าอยู่สองปีนะครับอ่า
ฮะ อ่ะก็เรียกว่าหลายคนตั้งคำถามเอาไว้แบบนี้เพราะอะไรฮะ
ครับ
คืออันนี้เป็นการตั้งก่อนก็แล้วกันเอ่อเขาใช้อะไรนะวงศาคณาญาติ
มีอันหนึ่งที่แรงแล้วก็ที่คุณอุ๊งอิ๊งถึงกับสะอึกเลยบอกว่ารัฐบาลสืบสันดาน
ครับ ฮะอันนี้ไม่ไปถามเจ้าตัวนี่เจ้าตัวบอกโหคำนี้แรงนะฮะ
ครับ ครับ
เริ่มจากคุณรังสีมันก็บอกว่าเป็นครม.ครอบครัว
ครับ อืม
ลูกเป็นไม่ได้ก็เอาพ่อเอาน้องเอาเพื่อนมาเป็นการเมืองบ้านเราแม้อยากได้ความสามารถตรงๆแต่พอเจอจริยธรรมปุ๊บสุดท้ายเก้าอี้ดนตรี
ครับ อ่าอย่างที่เราเล่าให้ฟังเมื่อวานว่าจริยธรรมมันคือฝ่ายที่ช้ำนี่คือประชาชนนะ
ครับ
<laughs> เพราะว่าทางนักการเมืองหาทางออกได้
คือเราบอกว่าอะไรนะจริยธรรมสูงก็ต้องได้คนอีกแบบหนึ่งแต่ปรากฏเขาก็เอาคนใกล้ๆที่ไม่ได้มีปัญหาก็แล้วกันเอามานั่งนะครับอ่ะ
นะ ครับ ครับอืม ทีนี้วันนี้ทางฝ่ายรัฐบาลนะครับก็ได้มาชี้แจงบ้างเป็นฝ่ายที่ชี้แจงบ้างนะครับด้วยเหตุผลนะครับมีคุณภูมิธรรมครับว่าไงครับ
ครับ ครับก็บอกว่าไม่อยากให้เอาคำว่าครอบครัวมาเกี่ยวเลยก็คือดูที่ความสามารถ
ครับ
เอามาทำงานนะครับจะเป็นคนครอบครัวหรือยังไงหรือคนเห็นไม่เหมือนกันคือถ้ามีศักยภาพนี่เขาเน้นที่ศักยภาพแต่บังเอิญคนมีศักยภาพอาจจะเป็นคนในครอบครัว
ครับ อืม
อย่าอย่าเอามาเกี่ยวกันนะครับ
อืม
คุณสปีดานะครับนี่เจ้าตัวให้สัมภาษณ์นะบอกว่าไม่ไม่ตื่นเต้นเป็นรัฐมนตรีไม่ตื่นเต้น
ครับ อืม
คุณพ่อก็บอกให้ทำงานเต็มที่ประโยชน์สูงสุดประเทศ
ครับแต่บ้านเนี้ยผมว่านะบ้านนี้เวลาเขาพูดจาเขาอะไรเขาฟันธงดีนะ
ฮะ
เขาพูดจาแบบขาดแบบเด็ดขาดอะนะ
เออแต่ผมผมเห็นคำสัมภาษณ์ดีคุณสปีดาบอกเลยว่าขอใช้การทำงานเป็นเครื่องพิสูจน์ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วกัน
ครับ อืม ครับ
ไม่ได้บอกว่าจะดีหรือจะไม่ดีนะแต่เดี๋ยวไปดูผลงานนะครับอีกท่านหนึ่งคุณอนุทินนะโอ้คำนี้แรงครม.สืบสันดานวาทกรรมจะหมดไปคนจะเป็นรัฐมนตรีต้องมีการสืบประวัติดูคุณวุฒิวัยวุฒิดูวุฒิการศึกษาด้วยนะฮะ
ครับ ครับ ครับอ่าแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งที่กลายเป็นเรื่องดราม่านะครับแล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจไว้นะตรงนี้ก็คือท่านรัฐมนตรีอิ่มธีรรัตน์สำเร็จวานิชนะครับที่คุณพ่อเสียชีวิตในช่วงนี้นะครับ
ครับ อ๋อใช่ครับ ครับก็มีสสไปแสดงความเสียใจกันนะครับอ่ะอีกด้านหนึ่งครับอย่างที่บอกไปว่า
ครับ
จากการอ้างอิงมาว่าหลายท่านมองว่ารัฐบาลชุดแพทองธารคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยไม่น่าจะอยู่ยาวเพราะมีคนจ้องอยู่แต่ไม่ได้จ้องรอดูนะฮะจ้องรอเสียบครับ
ครับ อืม ครับ จ้องรอเสียบและจ้องรอสอย
ฮะ
ต้องสอยก่อนถึงจะเสียบได้ฮะ
เนี่ยฮะแล้วจะอยู่กันยังไงหลายกลุ่มด้วยใช่ไหมพี่ก๊อฟ
ครับ อ่านี่นะฮะอันนี้เรายกมานี่เป็นเกมนอกสภานะฮะ
ครับ
นอกสภาเนี่ยแต่อาจจะใช้สภาเป็นเครื่องมือบ้าง
ครับ
นะครับโดยมีองค์กรอิสระและนิติสงครามนะครับเป็นอาวุธสำคัญ
ครับ
นะครับอ่า
คือถ้าเกิดไปดูแล้วมีใครบ้างโอ้โหนี่เรามีนักเคลื่อนไหวทางการเมือง
ครับ อืม
มีอดีตสวมีนักกฎหมายนักร้องเครือข่ายฝ่ายความมั่นคงทหารตำรวจ
ครับ
กรรมการองค์กรอิสระ
อืม
ถ้าเกิดทำแบบนี้นั่นหมายความว่านอกจากสภาแล้วเนี่ยที่มีสสที่เหลือทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ครับคือมีอยู่ฝ่ายนี้หมดแล้วปรากฏว่าศูนย์กลางอำนาจหรือศูนย์ประสานงานเนี่ยอาจจะเป็นบ้านป่ารอยต่อครับ
ครับ โอ้โหเขาไม่ได้ดูเรื่องมูลนิธิทำเรื่องป่าไปทำเป็นอย่างนี้
นี่แหละ คือตอนนี้เขามีคนไปแขวะหรือไปแซวแบบคุณอ๋องนี่แหละตอนนี้เขาเลยย้ายที่แหละฮะ
ครับ อ้าว
คือวอร์รูมนี่เปลี่ยนแล้วไม่ได้อยู่บ้านป่ารอยรอยต่อ
เมื่อก่อนเขาบอกรถเข้าออกบ่อยมากเลยนะ
อ่าฮะก็ตอนนี้ก็คือถ้าไปก็คือไปเยี่ยมลุงป้อม
ครับ
อ่าแต่จริงๆแล้ววอร์รูมใหม่เปิดที่อื่นแล้วครับเป็นสำนักงานอีกแห่งหนึ่งเป็นสถานที่เช่าของหน่วยราชการเหมือนกันคือหมายความว่าไปเช่าที่ของหน่วยราชการ
แล้วยังเป็นค่ายทหารไหมครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วฮะ
ไม่ใช่แล้วนะไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
อ่าแล้วก็ลุงป้อมไม่ออกตัวเองครับ
ครับ
ส่งน้องชายไปฮะ
อ้าว
อืม
อ๋อน้องชายอ๋อเดี๋ยวนะออกจากรัฐมนตรีก็ไปนั่งเป็นศูนย์ประสานงานเลยเหรอครับ
ครับ ครับ บัญชาการเลยฮะเห็นว่าแค้นกว่าพี่ฮะเพราะว่าตัวเองหลุดจากตำแหน่งด้วยนะฮะแล้วก็คนที่ไปนั่งร่วมโต๊ะนี่ก็ทั้งมือกฎหมายอย่างคุณไพบูลย์นิติตะวัน
โอ้โหนี่นะฮะ ครับ ครับ
นักร้องนักสอยอะไรต่างๆไปรวมตัวอยู่ที่นั่นหมดครับเข้าออกกันเช้าเย็นเลยฮะ
โอ้โห ก็ถ้าอย่างที่บอกไปว่าก็แปลว่าถ้าถ้ายิงยิงยิงไปหลายๆนัดในแง่กฎหมายแต่ละด้าน
ครับ ครับ
ขอนัดเดียวที่โดน
อืม
สอยนายกก็ได้ยุบพรรคก็ได้มันมันหายก็คือหายหมดเลย
ครับ ครับและนี่เราไปรวมภาพนักร้องมานี่นี่ไม่ใช่น้อยนะฮะนี่นักร้องที่ปรากฏเป็นข่าวนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วยังมีมือมืดนิรนามอะไรอีกนะอ่านี่นะฮะ
เห็นเห็นบอกอะไรนะพี่ก๊อฟแบ่งงานกันทำตามความถนัด
นี่ ใช่แบ่งไง ครับเดี๋ยวเราจะมียุทธศาสตร์นักร้องมาให้ดูด้วยครับวันนี้อ่า
ครับอ่ะนี่นะครับในสภาก็ยังมีอีก
นะฮะ ครับ ครับ
สองจะบอกพรรคครึ่งก็แล้วกัน <laughs> มียังไงประชาชนนี่เอาแน่
ครับ
นะครับถึงแม้จะบอกหลายคนบอกเอ๊ะมันดูไม่ค่อย
อ่าต่อยไม่สุดหมัด
ไม่ค่อยสุดเลยดูการอภิปรายงบก็ดูไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
ครับ
อีกพรรคหนึ่งก็พรรคแต่เขาก็ต้องสู้กันเพราะว่าในสนามเลือกตั้งไม่มีใครยอมใครอีกด้านหนึ่งพรรคประชาธิปัตย์ถึงแม้จะมีมานั่งเป็นรัฐมนตรีแล้วแต่ปูชนียบุคคลในพรรคก็คงเหมือนเดิม
ครับ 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 ครับแล้วแนวร่วมที่อยู่นอกสภาอีกส่วนหนึ่งก็คือกปปสกับพันธมิตรซึ่งเป็นกลุ่มที่อยู่ตรงข้ามกับทักษิณอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือเสื้อแดงที่ค่อนข้างจะผิดหวังกับการไปจับมือกับพรรคประชาธิปัตย์ฮะ
ครับหลายคนบอกอะไรนะตอนแรกไปจับมือพรรคลุงก็ว่าอึดอัดแล้ว
ใช่
จับพรรคประชาธิปัตย์อันนี้ถึงขั้นยอมกันไม่ได้ทีเดียว
ครับ
อ้าวนักร้องครับมากันเรียกว่าครบวงเลยใช่ไหมครับรอบนี้
ครับ ครับ อันนี้ที่เล่าให้ฟังครับก็คือตั้งวอร์รูมกันที่สำนักงานอีกแห่งหนึ่งนะครับของอ่ามูลนิธินั่นแหละฮะเป็นที่พื้นที่เช่าอันนี้ว่ากันไม่ได้แล้วนะจะไปใช้พื้นที่ราชการอะไรไม่ใช่นะครับ
ครับ อ่า บอกไม่ใช่พื้นที่ทหารเข้าไปคุยกันไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
อ่า แล้วลุงป้อมก็ไม่ได้ไปนั่งนะมีคนอื่นนะนะฮะแต่ว่า
ครับ
ทีมงานอยู่ครบนะฮะแล้วก็คำร้องฮะที่เขาเตรียมไว้อ่าเดี๋ยวเรามาให้ดูนะฮะเป็นประเด็นร้องเรียนครับอ่า
ครับ อ่านี่นี่นี่ มีทั้งยุบพรรคกรณีว่ามีการครอบงำหรือเปล่า
อ่า ครับ
จริยธรรมรัฐมนตรีบางท่านเนี่ยบอกมีประเด็นอยู่มันค้างคายังไม่จบอาจจะมีปัญหาอีกคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามอันนี้ทั้งท่านนายกทั้งรัฐมนตรีที่อาจจะพาดโยงไปถึงท่านนายก
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
กระบวนการความช่วยเหลืออดีตนายกอีก
อ่าอันนี้ก็โยงหมดเพราะว่าถ้าเผื่อข้อสุดท้ายนี่ผิดเนี่ยจะมีรัฐมนตรีบางท่านโดนด้วย
ครับ ครับ
รัฐมนตรีบางท่านโดนด้วยก็อาจจะไปร้องต่อได้อีกกระเทือนถึงนายกได้
โอ้โห พอมันเป็นทอดๆเรื่องนี้ผิดก่อนถ้าผิดปุ๊บรัฐมนตรีมีส่วนรับผิดชอบรัฐมนตรีมีผลปุ๊บอ่ะท่านนายกว่ายังไงแต่งตั้งได้ยังไง
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่อ่าเพราะว่ามีการแต่งตั้งกลับเข้าไปไง
นะครับ ครับอ้าวทีนี้
ครับ
นักร้องครับท่านผู้ชมคือหลายคนอาจจะเรียกว่าเอ้ยเห็นข่าวกันแทบจะทุกวันมีการร้องเดี๋ยวนี้ผมก็เพิ่งทราบนะเขาร้องกันตามความถนัด
อ่า ครับ ใช่ครับ
ตามหน่วยงานที่เชี่ยวชาญ
ครับ
นะฮะ
คือคือในกลุ่มเนี้ยบางคนเขาก็เป็นเครือข่ายเดียวกัน
ครับ
บางคนก็คือทำงานแยกอิสระ
อืม
แต่เขาจะมีการคุยกันฮะหมายความยกหูถามกันหรือนัดประชุมกันถ้าถ้าเป็นเครือข่ายเดียวกันนะเพื่อที่จะบอกว่าทั้งสองประเภทเนี้ยก็คือทำงานตามความถนัดดูว่าเรื่องนี้ใครถนัด
ครับ อ๋อ ครับ อืม
อ่าเรื่องที่เกี่ยวกับการยุบพรรคเกี่ยวกับกกตอันนี้มีคนหนึ่งถนัด
ครับ
เรื่องที่เกี่ยวกับข้อกฎหมายในการล้มล้างการปกครอง
ฮะ
หรือในมุมอื่นเรื่องเรื่องคุณสมบัติการถือหุ้น
ครับ
อ่าก็อีกคนหนึ่ง
โอ
และจะดูด้วยว่าแต่ละคนนั้นใครมีเส้นสายอยู่ในองค์กรอิสระ
้ ครับ
มากกว่ากันก็จะให้คนนั้นทำและหลีกทางกัน
อ๋อมันสะดวกกว่า
มันจะเร็วกว่า
เพราะฉะนั้นจะไปศาลกกตปปช
อ่า
เขาแบ่งงานกันแล้ว
เขาแบ่งงานกันเรียบร้อย
แล้วแล้ว
นะฮะแล้วก็แต่ละคนมีแบ็กหนุนฮะไม่ได้ว่ามาธรรมดา
นั่นน่ะสิ
นะครับ
ฮะ จะทำงานต้องมีแบ็คด้วยเหรอฮะ
ต้องมีฮะเพราะว่างานพวกนี้ต้องยอมรับว่าค่อนข้างที่จะเผชิญหน้ากับนักการเมืองอีกฝ่ายหนึ่ง
อืม
นะครับฝ่ายที่ถูกร้องนะก็มีอำนาจบารมีเหมือนกันนะฮะ
ครับ ฮะอ่ะแล้วก็วิธีการทำงานอย่างที่บอกไปก็แบ่งเป็นธงเป็นทีมไปเนี่ยนะครับอ่ะอันนี้
อืม ครับ
เขาบอกว่าแต่เราไม่ได้บอกว่าใครนะแต่เขาบอกว่าเขามั่นใจ
อ่า เป็นเป็นภาพภาพลุงป้อมแต่ไม่ใช่ลุงป้อมพูดนะฮะ
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะฮะอันนี้เป็นนักร้องขออภัยทำภาพมาเล็กนิดหนึ่ง
อ่า ครับ
มั่นใจยังไงก็โดนรัฐบาลอยู่ไม่นาน
ครับ อืม
อีกท่านหนึ่งก็บอกคำร้องมีน้ำหนักสุดตอนนี้คือยุบพรรคเพราะว่าครอบงำรองลงมาคือทุจริต
ครับ
และอย่างที่บอกยุบพรรคนี่เราเคยพูดเหมือนเป็นขีปนาวุธทางการเมือง
ใช่ครับ
นี่จะยิงกันอีกแล้วเหรอฮะโอ้โห
ครับตอนนี้นี่คือเขาไปร้องกันถึงขนาดนี้ครับคือไปร้องเนี่ยว่ายุบทุกพรรคนะไม่ใช่ยุบพรรคเพื่อไทยพรรคเดียวนะ
ครับ ฮะ
คือเขาไปหยิบเหตุการณ์วันที่ไปประชุมกันที่บ้านจันทร์ส่องหล้าสิบสี่สิงหา
อ๋อ ครับ
ซึ่งเขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยคนที่จะเป็นแคนดิเดตนายกไม่ได้อยู่เนี่ยไปหารืออะไรกันและใครที่มีอำนาจเหรอ
เขาไม่ได้หารือพี่ก๊อฟ
บ้านนั้น อืม
ท่านภูมิธรรมเขาบอกวันนั้นทุกคนก็คิดถึงท่านทักษิณ
อืม
ก็เลยบังเอิญไปที่บ้านเขาไม่ได้ไปคุยอะไรกันจะจะมีหลักฐานเหรอครับว่าเขาไปคิดถึงหรือเขาไปยังไง
ครับ ตอนนี้เขาลือกันว่ามีหลักฐานเป็นคลิปเสียงเลย
โอ้โห
แล้วก็เลยมีคนบอกว่าเอ๊ะมีใครไปเปิดมือถือหรือเปล่าหรือไม่ได้เก็บมือถือหรือว่ามีใครไปแอบติดเครื่องดักฟังเลยเหรอ
ครับ โอ้โห
เนี่ยตอนนี้เขาเขาก็ลือกันไปนะครับอ่าแต่เขาบอกว่าหลักฐานแน่น
ครับแต่ไม่ไม่รู้นะแต่ถ้าในทางที่ประกาศออกมาบอกเขาแค่คิดถึงก็เลยไปเจอกัน
ครับแล้วก็คิดต่อยอดกันไปถึงขั้นว่าถ้าเผื่อยุบทุกพรรคสำเร็จ
ครับ
มันจะมีรัฐธรรมนูญมาตราไหนรองรับเพราะว่ายุบทุกพรรคคือพรรคที่ร่วมรัฐบาลอยู่ตอนนี้นะ
โอ้โห ครับ
ยุบปุ๊บทุกคนจะโดนตัดสินหมดเลย
เออ
ก็จะรักษาการไม่ได้ฮะ
ฮะ
รักษาการไม่ได้ต้องไปดูรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งหกแปดฮะ
ครับ
ให้ปลัดกระทรวงมารักษาการครับ
ในแต่ละกระทรวงทำงานไป
แล้วก็แต่ละปลัดกระทรวงก็จะไปประชุมแล้วเลือกคนหนึ่งเป็นนายกฮะโอ้นี่คิดถึงขั้นนี้แล้วฮะ
ครับ เออแต่ถ้าอย่างนั้นฝ่ายค้านไม่น่าโดน เพราะว่าไม่ได้ไปประชุมกับเขาเนี่ยนะครับ
ครับ
อันนี้นายกอุ๊งอิ๊งเองก็บอกนะครับโอ้โหนี่คือเรื่องจะออกจากบริษัทจะยังไงมีการถือหุ้นอยู่หรือเปล่านะครับ
ครับ ครับ
แล้วเรื่องการแต่งตั้งคุณพิชิตใครเป็นคนกระซิบท่านนายกเศรษฐาไหมจะมีประเด็นหรือเปล่านี่ก็มีการไปย่งไปยื่นอันนี้เข้าใจว่ามีเสียงนายกอ่ะเดี๋ยวลองฟังกันอีกสักทีหนึ่งก็แล้วกันนะฮะว่าตอนนี้เจ้าตัวรู้สึกยังไงกับเรื่องแบบนี้บ้าง
อ่า ครับ ครับ ครับ
พูดสงสารนายกบ้างนะคะ สงสารนายกบ้างอย่าอย่าฟ้องอะไรเยอะเลยนะคะเป็นนายกที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วแล้วก็ตั้งใจทำงานเต็มที่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกไปวันนั้นที่สัมภาษณ์ว่าบางทีเรื่องเล็กๆเนี่ย อย่าไปให้ความสำคัญอะไรมากเลยเรื่องฟ้องร้องหรืออะไรต่างๆที่ เรา คนฟ้องก็อย่าฟ้องเยอะเลย นะมันไม่ได้มันไม่ได้มีอะไรผิดแบบนั้นอยู่แล้วเนาะก็ค่อยๆ
ครับคือภาพเมื่อกี้ที่ที่เรายกมาเนี่ยคือคำร้องที่พุ่งสู่ท่านนายกนะครับโดยคุณอดิศรเพียงเกตเนี่ยบอกว่าเก้าคำร้องแล้ว
ครับ โอ้โห
แต่เราเนี่ยไปหามาได้เนี่ยประมาณ สี่ห้า คำร้องที่ที่เป็นข่าวไปแล้วนะครับแสดงว่ายังมีมือมืดไปยื่นอีกนะยังมีอีกนะฮะ
ครับ ยังอีกยังอีกที่ยังไม่เป็นข่าวอีกนะครับ
อ่าทีนี้ตอนเนี้ยปัญหาสำคัญก็คือที่ทุกคนมองอยู่ก็คือเรื่องของเผด็จการรัฐสภาเพราะว่าพอไปตั้งรัฐบาลวงศาคณาญาติเนี่ยภาพมันก็คือว่าคุณก็
ครับ
เป็นรัฐบาลบ้านใหญ่
อืม
แล้วก็กลุ่มนี้แหละจะจับมือกันคล้ายๆเป็นโมเดลที่ไปสู้ศึกเลือกตั้งเหมือนอัมโนของมาเลเซียนะฮะคือจับมือหลีกทางกัน
ครับ เคลียร์กันก่อน
มันก็เลยกลายเป็นการเมืองบ้านใหญ่ทีนี้ใครล่ะจะมาคานอำนาจ
ฮะ
บ้านใหญ่แบบนี้หนึ่งก็คนก็คิดถึงพรรคประชาธิปัตย์แต่พรรคประชาธิปัตย์ก็ไปร่วมรัฐบาลซะแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
แต่ยังมีกลุ่มหนึ่งฮะคือคุณสรรเพชรครับ
ครับ นี่ฮะเขาบอกว่าก็ต้องดูแลวันนี้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นสำคัญคือต้องมีจุดยืนรักษาหลักการหลักการเท่านั้นที่จะไม่ทำให้สังคมมองเป็นไม้นะฮะแล้วก็ไม้ไผ่ที่พร้อมจะปลิวไหวไปตามแรงลมตลอดเวลา
ครับก็คือหลักการของคุณสรรเพชรซึ่งอยู่ฝ่ายของปูชนียบุคคลของประชาธิปัตย์เนี่ยยืนยันไม่เป็นไผ่ลู่ลม
ครับ ฮะ
ทีนี้มันก็มีคนถามครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยกระแสสังคมเนี่ยจะมองข้ามพรรคประชาธิปัตย์ไปแล้วแต่คนที่ยังไม่ถูกมองข้ามเนี่ยก็คือสายปูชนียบุคคลเนี่ยกับคุณมาดามเดีย
ครับ ฮะ
อ่าคุณวทัญญาบุญนาคนะครับซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็เคยมีการมีข่าวว่าจะลงชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคนะครับแล้วโดนสกัด คุณ เดียเนี่ยตอนนี้มีคนสนใจเยอะว่าจะย้ายไปพรรคไหนหรือเปล่าแล้วก็มีข่าวไปลือว่าอาจจะไปพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า
อ๋อ ฮะ
อ่า
เออ
อ่าเพราะว่าอาจจะไปโยงกับงาน Dinner Talk ที่เครือเราจัดอะไรอย่างนี้นะครับปรากฏว่าคุณเดียเนี่ยก็มีการยืนยันมานะครับ
อ๋อครับ นี่นะ
ว่า นะฮะยึดมั่นอุดมการณ์
ยึดมั่นอุดมการณ์นะครับไม่ไปเพื่อไทยเพราะไม่ใช่ไผ่ลู่ลม
นะครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้การเมืองเรียกว่าสนุกทีเดียวมีอะไรให้ดูเยอะแล้วอย่างที่บอกไปว่าบางคนที่เงียบๆไปใช่ว่าจะอยู่เฉยตลอดนะครับอาจจะมีจังหวะรอจังหวะเท่านั้นเอง